Here we go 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 โอ้โห อะไรที่เป็นไปไม่ได้เนี่ย มันเป็นไปได้ครับเชลซีคุยกับไบรตันลุล่วงแล้วคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสครับเตรียมตรวจร่างกายในอีกไม่ช้าแล้ว อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนเดวิดออนสตินครับรายงานบอกเลยว่าเชลซีได้บรรลุข้อตกลงกับไบรตันครับในการเซ็นสัญญากับโรเบิร์ตซานเชสและนักเตะจะเดินทางมาตรวจร่างกายในอีกไม่ช้า เราต้องบอกว่าผู้รักษาประตูวัย 25 ปีอย่างซานเชสครับจะเข้ามาเพิ่มการแข่งขันแย่งมือหนึ่งกับเกป้าอาริสบรากาหลังจากเอดูอาร์เมดี้ย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟราบิซิโอโรมาโนครับนักข่าวคนนี้บอกเลยว่าค่าตัวของซานเชสจะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์มาพร้อมกับ add-on ที่ทำให้ค่าตัวขยับเป็น 25 ล้านปอนด์ได้ในภายหลัง การย้ายทีมในครั้งนี้จะทำให้ซานเชสครับกลับมาร่วมงานกับเบนโรเบิร์ตนะครับโค้ชผู้รักษาประตูอีกครั้งหลังย้ายมาจากไบรตันเหมือนกันนายด่านชาวสเปนคนนี้เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเจสันสตีลในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทัพนักเตะไบรตันที่เดินทางไปปรีซีซั่นที่อเมริกาครับท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนไบรตันเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูใหม่มาแล้วครับด้วยการคว้าแฟรบุเคนนะครับมาจากอันเดอร์เลสฤดูกาลที่แล้วครับซานเชสลงเฝ้าเสาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 23 เกม ก่อนจะหลุดจากการเป็นมือหนึ่งโดยโรเบโตเดซบี้บอกในตอนนั้นว่าเจสันสตีลครับเหมาะกับสไตล์การเล่นของเขามากกว่า ช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วครับซานเชสก็ขอไม่มีส่วนร่วมกับทีมหลังจากเสียตำแหน่งมือหนึ่งไป เขาจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีครับต่อจากคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูนิโคลัสแจ็กสันเลสลี่โอโกชุกวูและอันเจโลการาเบียแถมกำลังจะได้อักเซลดิซาซี่มาอีกคนหนึ่งนะครับไทเลอร์อดัมส์ครับกองกลางของลีชเองก็กำลังตกเป็นข่าวกับเชลซีอย่างหนัก ในฐานะทางเลือกหากว่าเซ็นสัญญากับโมเสสคาเซโดไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้ here we go เรียบร้อย ใกล้ไปดีลคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสแล้วสำหรับเชลซีนะครับโอ้โหนายประตูคนใหม่ จะมาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับเกป้าอาริซาบรากาจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม